ทำนายความฝันเลขนำโชค ฝันเห็นองุ่น ฝันว่ากินองุ่นแปลว่าอะไร เราจะใช้ไพ่ทาโร่เปิดทำนายให้ค่ะ ตามตำรา ตามตำราทำนายฝันของยุโรป ฝันเห็นองุ่นหรือฝันเห็นพวงองุ่นเนี่ย ส่วนใหญ่อะกิจการการค้าการขายได้กำไรดี หาเงินได้ดี จะสามารถทำงานหาเงินได้เยอะแยะเลย ฝันเห็นพวงองุ่นแปลได้ว่าจะมีเพศตรงข้ามมารักมาชอบ มีเกณฑ์ได้ของขวัญของฝาก มีดวงที่จะได้ของขวัญของฝากจากเพศตรงข้าม คุณเป็นคุณเป็นคนที่กินเก่งนะ ให้ระวังปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพ เบาหวาน ความดันหัวใจ โรคอ้วน คุณเป็นคนที่กินเก่งจนเกินไป แล้วก็คุณอะเอ่อทำงานเก่ง แต่คุณอะไม่ค่อยมั่นใจตัวเองสักเท่าไหร่ คุณเป็นคนที่ไม่ค่อยมั่นใจในตัวเอง เป็นคนไม่มั่นใจในตัวเองในเรื่องความรัก บางครั้งเนี่ยคุณก็ไม่แน่ใจอะว่าเพศตรงข้ามที่เข้ามาเนี่ยเขาเข้ามาหลอกหรือเปล่า มีเกณฑ์จะได้เงินนะคะ มีเกณฑ์จะได้เงิน จะสามารถทำงานหาเงินหาทองได้เยอะแยะเลยค่ะ กิจการงานของคุณนะคะ จะมีความก้าวหน้า คุณจะสามารถหาเงินหาทองอ่ะจากธุรกิจที่ทำได้เยอะ มีโอกาสเอ่อลงทุนน้อยได้กำไรดี ลงทุนน้อยได้กำไรดี เลขนำโชคนะคะ สองหนึ่ง สองหนึ่งค่ะ ฝันเห็นองุ่นดีค่ะ จะได้ จะได้ เนี่ย จะได้เงินเยอะ เลขนำโชคก็คือจะเป็นเลขสองหนึ่งอะค่ะ หรือจะซื้อเลขหนึ่งศูนย์ก็ได้นะคะ หนึ่งศูนย์ สองหนึ่งค่ะ ได้เหมือนกัน ท่านใดที่ต้องการดูดวงเป็นการส่วนตัวแบบมีค่าครูกรุณาแอดไลน์มาค่ะ